ตอนนี้เราอยู่บ้านไทรน้อย บอกเลยว่าบรรยากาศ เต็ม10อาหารเต็มร้อย บรรยากาศดีมากเป็นซุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำแล้วมันจะมีส่วนที่ เป็น signature ของร้านก็คือ การ มีเรือส่งอาหารเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรือส่งอาหารเนี่ยมาถึงที่นั่งของเราเนี่ยอันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับจะประมาณนี้เลยทีเดียวเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับ โดยรอบ ครับ นั่นคือที่มาของเรือนะครับเรือมันก็จะล่องตามแม่น้ำแล้วก็มาส่งถึงที่นั่งของเราตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเมนูที่จะให้ดูเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ บรรยากาศโดยรอบครับ มาดูกันนะครับว่าจะจอดลำของบ้านเราหรือเปล่านะครับเย้การส่งอาหารแบบ มาแล้วส้มตำนะครับนี่เลย นี่ นี่เดี๋ยวแป๊ะ
ใช่ครับ ครูพงพันธ์หรือเปล่าเด็กลูกศิษย์เธอหรือเปล่า
ฮะ
เด็กวัดสุทธิ
จริงเหรอ และนี่คือเมนูที่เรารอคอยกันมานานนะครับหลังจากที่ทาน ของคาวไปเรียบร้อยและมาถึงของหวานครับ มา ครับนี่เลยครับมาถึงแล้วครับเมนูที่เรากำลังรอคอยเขาเรียกว่าโรตีอะไรนะ
ภูเขาไฟ
โรตีภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด
นี่ครับ และก็นี่เป็นของฝาก นี่ครับหน้าตาของโรตีภูเขาไฟ
ขอบคุณเรือที่มาส่ง
เอาล่ะ ขอบคุณเรือที่มาส่งด้วยเยี่ยมเลยครับ คราวนี้เรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติของโรตีภูเขาไฟจะเป็นอย่างไร โอเคเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง
บอกเลยว่ามันเป็น signature ของร้านครัวบ้านไทรน้อยอย่างแท้จริงอร่อยมากนะครับแป้งโรตีหอมแล้วก็มีกลิ่นของกล้วยหอมด้วย <laughs> สุดยอดอยากฝากไว้ครับ และจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Effie Review วันนี้กับร้านอาหารบ้านครัวไทรน้อยนะครับใครอยู่แถวนี้หรือว่าสนใจจะแวะไปก็ ไปได้เลยนะครับบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจบไปเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับ Effie Review เย้